นะครับ
ใช่เวลาเราขี่ทางไกลมันก็จะมีให้ปรับน้ำมันปรับไฟดูความร้อนอะไร
จะมีหน้ากราฟไว้ให้จูนนะครับ
ใช่ใช่ใช่เอาไว้จูน
แล้วก็มีพวกเปลี่ยนโหมดอะไรแบบในนี้ได้เลย
ใช่เป็น อันนี้คือโหมดแบบสตาร์ทขี่ได้
ก็สวัสดีครับวันนี้พบกันในช่องภูมือระเบิดนะครับอยู่กันที่ร้านช่างตุ้มพัทยานะครับวันนี้เราจะมารีวิวเป็น Vespa Sprint ร้อยห้าสิบนะครับแต่ก่อนจะไปดูคลิปผมมีกิจกรรมมาให้เล่น สำหรับสติกเกอร์นะมีคนคอมเมนต์ถามมาเยอะว่าเอาจากไหนซื้อจากไหนผม มีกิจกรรมมาให้เล่นห้าคนนะครับส่งถ้ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ลงหน้าเฟซตัวเองนะครับแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นชื่อเฟซเดี๋ยวผมจะสุ่มกดเข้าไปดูนะครับว่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์จริงเดี๋ยวผมทักไปแล้วแจกฟรีครับไม่ต้องออกค่าส่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
เอามาดูใกล้ๆ
นี่ limited นะเพราะว่าผมไม่ค่อยตัดก็ประมาณนี้ก็วันนี้เดี๋ยวพาดูรถมีสองคันมีคันนี้ด้วยอีกคันหนึ่ง อยู่กันที่เดิมนะครับร้านช่างตุ้มพัทยาแล้วก็สำหรับพวกคลิปเก่าๆที่มีคนคอมเมนต์ว่าร้านอยู่ไหนอยู่พัทยากลางสุขุมวิทสามสิบหกนะครับหมู่ข้างมูลนิธิคุณพ่อลี อะไหล่เวสป้ามีทุกอย่างครับ ของหาง่ายหายากถูกแพงมีหมดครับไว้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับอยู่กับเจ้าของรถแล้วเดี๋ยวเราให้เจ้าของรถแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนนทวัฒน์สมบูรณ์ประเสริฐขายเวสป้าครับชื่อร้านเคิร์ดเวสป้าครับ
มีช่องทางติดต่อทางไหนบ้างครับ
เฟซบุ๊กครับนนทวัฒน์สมบูรณ์ประเสริฐเลยครับ
จะขึ้นให้ครับ
แล้วก็เพจ เคิร์ดเวสป้าครับ
ก็ประมาณนี้ครับก็คันนี้มี detail อะไรหลักๆบ้างครับก็คันนี้หลักๆน่าจะเป็นล้อใช่ไหมที่รอๆเลย
ใช่ครับ
ล้อนี่โดนมาเท่าไหร่ครับ
สอง
สองหมื่นแปดพร้อมยางไหม
ยางสองพัน
แล้วพวกดุมอะไรเป็นของเดิมไหมครับ
ดุมไปดุมเทคครับ
แล้วก็จะมีเป็นพวกน็อตเลด อันนี้มันพวกจุดจุกจิกเราไม่ใส่ราคานะครับทั้งคันเดียว แล้วก็สีอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับ
สีฟ้ามุก
ฟ้ามุก
ทอง
ไม่รู้ในกล้องเห็นหรอ
มุกทองแล้วก็มี
ต้องต้องมาดูของจริงครับทุกคนสวยมาก แล้วก็จะมีพวก ขอบเป็นโครเมียมอะไรเบิกใหม่หมดเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีสติกเกอร์เนี่ยครับ มีคนทักมาถามผมเยอะครับเรื่องสติกเกอร์พวกนี้ต้องมาจัดที่ร้านพี่ตุ้มที่เดียวครับ ก็มีเป็นชุดหน้าครับ โช้คหน้าเป็นของอะไรครับ
โอเคดี
อันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับ
อ่า สามพันห้า
สามพันห้ารวมใส่ด้วยครับ
ใช่
เตี้ยกว่าเดิมเยอะป่ะตัวเนี้ย
ประมาณสามนิ้ว
สามนิ้วแล้วก็จะมีปั๊มหน้าครับเป็นปากข้างใช่ไหม
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ครับ รวมสาย
ปากข้างรวมสายประมาณ สายมันสายมันสามพันอ่ะปากข้างพร้อมขามันหกพัน
ก็ถ้าแบบพวกอะไรพวกนี้ถ้าใครสนใจจริงก็เข้ามาคุยที่ร้านพี่ตุ้มได้ครับ แล้วก็จะมีพวก ชุบโครเมียม คันนี้ก็รถยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับขาดอีกเยอะอันนี้เรารีบมาถ่ายก่อนนะครับแล้วจะมีเป็นแข้งแข้งอันนี้โดนมาอะไรครับ
โดนมาสองพันห้า
แล้วก็มีเป็นพวกน็อตนะครับราคาตั้งคู่ครับ จำไม่ได้ ก็เอาเป็นบางอย่างนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกมือลิงแต่งครับ ไล่ราคาได้ไม่ครบทุกอย่างนะครับเพราะว่าเยอะจัดทำทีเดียวด้วย แล้วก็เป็นพวกท่อผ่าครับอันนี้ท่อของ ร้านพี่ตุ้มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ โช้คหลังก็เป็น โอ เค ดี
มาดูโช้คหลังเป็น โอ เค ดี อันนี้เท่าไหร่ครับ
ก็หน้าหลังเป็นเจ็ดพัน
โช้คหน้าหลังเจ็ดพัน ก็ไม่มันส่วนมากมันจะเป็นพวกจุกจิกนะครับอะไรรถคันนี้แล้วก็จะมีเป็นเบาะ เบาะอันนี้เท่าไหร่ครับ
เบาะทำมาพันแปด
ใช้ของเดิมทำไหมครับ
ใช่
แล้วก็จะมีเป็นสเต็ปเครื่องครับ
เป็นกล่องตัวใหม่แบบจูนมือถือ
กล่อง ecu ตัวใหม่ครับอันนี้เชื่อมมือถือบลูทูธได้เลยไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสเต็ปเครื่องอะไรครับ
หกหนึ่ง
หกสิบเอ็ดชักเดิมนะครับ
ใช่ใช่ชักเดิม
เก็บสายไฟหล่อๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันต้องมาดูของจริงอ่ะทุกคนมาให้เจาะแบบนี้มันแบบไม่ค่อยละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูพวกระบบกล่องแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ เชื่อมเดี๋ยวลองเชื่อมโทรศัพท์ ง่ายๆนะครับแค่เปิดกุญแจแล้วก็เปิดบลูทูธสามารถจูนเปลี่ยนโหมดทำทุกอย่างได้จบในมือถือแบบ นี้ก็เชื่อมเลยครับ
นี่ครับเชื่อมต่อ ใช่เวลาเราขี่ทางไกลมันก็จะมีให้ปรับน้ำมันปรับไฟดูความร้อนอะไรเงี้ย
จะมีหน้ากราฟไว้ให้จูนนะครับ
ใช่ใช่ใช่เอาไว้จูน
แล้วก็มีพวกเปลี่ยนโหมดอะไรแบบในนี้ได้เลย
ใช่เปลี่ยนโหมด อันนี้คือโหมดแบบสตาร์ทขี่ได้
ลองบิดเบาๆนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดให้ดู
โหมดนี้มันขี่ไม่ได้ดิใช่มันขี่ได้โหมดเดียว
มันยังไม่ได้จูนเก็บนะครับ
ใช่ ดับ
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจอะไรชิ้นไหนรถคันนี้นะครับบางชิ้นอาจจะรีวิวไม่หมดหรือว่าไม่ได้อันนี้ให้เห็นก็ติดต่อมาที่พี่ตุ้มนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเฟซพี่ตุ้มแล้วก็เฟซน้องเคิร์กไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใส่ราคาอะไรเลย ไม่ไล่ราคาอะไรอะไรเลยนะครับ เพราะว่า จากคลิปเก่าๆนะมันจะชอบมีคนคอมเมนต์ว่าแบบทำไมคนนี้เท่านี้ทำไมร้านนู้นเท่านู้นแบบราคาไม่เท่ากันอะไรแบบนี้ครับ ผมก็เลยตัดปัญหาไม่ใส่พวกราคาเลยนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆก็ทักหาเจ้าของรถหรือว่าร้านพี่ตุ้มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกิจกรรม จากต้นคลิปนะครับ แล้วถ้าอยากให้ผมไปรีวิวรถคันไหนร้านไหนหรือว่าใครก็คอมเมนต์ลองคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจัดให้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
บาย